สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ ช่วงนี้ก็ถ้าบางทีเสียงเบาไปก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบ อันนี้ผมนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย ก็มา เดี๋ยววันนี้ <coughs> อ่ะเห็นไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมา เอ่อ มาสอนวิธีลง ทูนนะครับเอ้ยไอ้ทรูทไอ้แมปอะ เนี่ย นะครับ นี่แมปเนี้ยนะครับแมปคนไทยนะครับ อ่ะมาแล้วมันลงยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคน เข้าไปที่ YouTube ครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปที่ YouTube เสร็จปุ๊บพิมพ์คำว่า นี่ครับ ผมเขียนก็ใกล้หาย นี่จะทูนนะครับ นี่เลยแล้วมันก็จะมีหลายทูนนะครับ แต่ทูนที่ไปผมผมไปเอามาเนี่ย มันเป็นทูนไหนนะ อ่ะนี่นะครับ วิดีโอนี้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ stop นะครับ stop เสร็จปุ๊บมาที่รูปช่อง กดไปที่วิดีโอแล้วก็เก่าที่สุด อ่ะเราก็จะเห็นนะครับ นี่เลย ไฟล์ มันจะมีไฟล์อยู่นะครับ นี่ นี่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  นี่นะครับ กดดาวน์โหลดกดไปที่ตัวอักษรสีฟ้าครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ปึ๊บมันเด้งมาหน้านี้ปึ๊บใช่ไหม อ่าไม่ใช่แล้ว อ๋อมันเด้งมาหน้านี้ปึ๊บ เฮ้ยไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ้ยอะไรเวะ เนี่ยว่าทำไมมันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยครับ คุณทำถูกแล้วครับ กดมาที่ตัวนี้ครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะ กดปุ๊บไปเลยนะ มันก็จะดาวน์โหลดให้นะ แล้วก็กดออกมา เข้าไปที่ Google Play Store แล้วแหละครับ Play Store แล้วก็ search คำว่า search ตามผมนะ ใครจะเอา แซด เอ แต่ แซด เอ เนี่ย มันก็ลงได้ว่า mod รถไฟไทยมันลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสอน mod รถไฟไทยนะ แต่รอคลิปดองนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป โอเค กดตั้งเลยนะ กดตั้งเสร็จปุ๊บ บางคนใช้ไม่เป็น ให้ไปโหลด อี เอส File Pro มาเลยนะครับ นี่ อี เอส File Pro นะครับตัวนี้ นี่ อี เอส File Pro ไปโหลดมาได้นะ เข้าไปครับ ที่แอป เนี่ย ตอนที่เราเข้ามามันต้องเป็นขึ้นแบบให้เราเราอนุญาต ก็อนุญาตไปนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่คำว่าคำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ให้เราไปหาไฟล์ขนาด แปดสิบสี่ เอ็ม บี นะครับ แปดสิบสี่ นะ นี่ จะเป็นไฟล์ตัวนี้ นี่เลย มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่อันบนนะ อันล่างนะครับ อันล่างจากสีขาวอะ อ่า กดเข้าไปครับ กดเข้าไปหนึ่งที แล้วกด กด กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาเป็นไฟล์นี้ มันจะเด้งมาเป็นสามไฟล์นี้ นี่ผมกดให้ดู นี่ มันจะเด้งมาเป็นสามไฟล์นี้นะครับ สี่ไฟล์นี้นะ หลังจากนั้นก็ออกมา เราต้อง copy ก่อนนะ copy นะครับ นี่ทำอย่างนี้ copy กดค้างครับ มันก็ขึ้นมาหน้านี้ ให้กด copy หรือ cut ก็ได้นะครับ แล้วก็กดด้านบนตรงดาวน์โหลดเนี่ย แล้วก็อันบนสุด อ่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Android Data แล้วก็หาไฟล์เกมครับ เกมนี้ไม่มีในดาวน์โหลด ไม่มีใน Play Store นะครับ มันเป็นเกม mod นะ แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์ กดเข้ามาที่รูปเกม มาที่ไฟล์ User Data Original แล้วก็กดลากครับ ซึ่งไอที่กดวางมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วและมาดูวิธีไฟล์ครับ ไฟล์หัวรถไฟไฟล์รถไฟ อ่าอย่างนี้เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า แจกครับพิมพ์ตามผมนะ แจก mod นะพิมพ์เลย add-on นี่รถไฟไทยนะครับ add-on รถไฟไทย มันก็จะมีเต็มแต่ มันมีฉบับละเอียดยิบก็คือ ช่องนี้นะครับนี่ฉบับละเอียดยิบยิบ เลยนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ช่องช่องนี้นะครับ ไม่ช่องนี้เท่านั้นนะติดตามต้องห้าร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีวิธีแก้เกมเป็นขาวอีกนะครับ นี่มีหลายคลิปเลยนี่เกมเป็นขาวไฟล์โล่ง ไฟล์ไม่มีข้อมูล สอนลง add-on รถไฟไทยและติดตั้งนะครับ นี่กดเข้าไปที่คลิปนี้ครับ
เกมนะครับ
อ่ะแล้วก็กดเนี่ย กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเด้งมันเป็นหน้านี้ อ่ะ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะหลักๆให้เลยเอาหลักๆเลยนะต้องโหลดทั้งสี่ไอ้นี้เลยนะครับ เพื่อแบบ ไอ้ไอ้ ไอ้ แซด เอ มันทำไม่ได้นะครับนี่ต้องโหลดเลยนะครับสีฟ้านะ ชื่ออันแรกเนี่ยไปโหลด อี เอส ไฟ Pro ดีกว่า ข้อมูลของตัวเกม ก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับ ทุกตัวเลยนะ บางตัวก็เป็นให้ดาวน์โหลดปกติ นะครับ นี่บางตัวจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ให้เรากดไปนิดนึงแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ออกมากดนี้แล้วก็ดาวน์โหลด ส่วนตัวเกมเนี่ย นี่นะครับ นี่ กดเหมือนกันเลยนะครับ กดเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนที่ผมสอนลงไอ้ เจ้าทูนหรือแมปนั่นแหละครับ ใช่ แล้วพอลงเสร็จทั้งสองอย่าง เราต้องปิดเกมก่อนนะ ปิดเกม ปิดเกมนะ แต่เราต้อง มาลบตัวนี้ นี่ ลบตัวนี้ทิ้ง อ่ะ ซึ่งถ้าผมลบไปอย่างนี้ ผมต้องปิดเกมนะครับ มาเกม แล้วเข้าเกมใหม่ นะครับ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม พอลงมอดรถไฟไทยเสร็จปุ๊บ แต่ว่ามันก็จะขาวนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีไฟ ศูนย์สอง นะครับ เพราะผมลงไปแล้วไง แคท อันนี้แคท แมว อ่ะ พอลงเสร็จมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปเล่นต่อให้ดูเลย นี่นะครับ แต่เรื่องแต่ปีมันจะบักบักนะแต่ นี่นะครับ ซึ่งมันก็จะหลุดรางตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้เป็นรางปัญหาเลยครับ รางเจ้ากรรมนะครับ ซึ่งรางตรงนี้มันต้องสับตรงนี้เว้ย เออ ถ้าเราสับมาเป็นตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะปุ๊บหลุด นะ เหมือนตรงนี้เป็นที่ตกรางอะ มีวิธีแก้นะครับ ทำไง ให้เราวางรถจักรใหม่ ให้เราทำแบบ ทำยังไง ให้เราวางรถจักรใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์เซฟ เซฟ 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 เดิมเดิมเดิมนะครับ มา วิธีก็คือกดดีๆนะครับ delete จากหน้าเนี้ย เนี่ย กด delete เห็นไหม เซิร์ฟไปนะครับ ผมมีวิธีลง ทำตามผม กดเข้าไปที่ แซด เอ กดออกมาให้หมด กดปิดเกม กดลบไปเลยนะครับ ลบแบบหน้าหน้าต่างอะ กดไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็หาไฟล์ เอช วัน นะครับ นี่ นี่เลยไฟล์ เอช วัน วิธีเช็คครับ วิธีเช็คเช็ค เราต้องเข้ามาดู อ่ะ ชัดเจน หนึ่งสองสาม กดผิด หนึ่งสองสาม สี่ นับ Copy กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลบครับ เดี๋ยวเข้าเกม มาดูที่แมป เข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วก็กดไปที่รูปกุญแจ <coughs> อืม แล้วมันก็จะมาโผล่อยู่ที่ตรงนี้ ให้เราทำการไปต่อครับ รถจักรถ้ามันมาทางนี้ เห็นไหมทางนี้มันจะเป็นทางแบบไอ้นี่ เพราะฉะนั้นมันต้องมานี่ นี่ รถจักรว่าอะไรวิ่งผ่านนี่ซึ่งเดี๋ยวรถจักรคันแรกที่จะออกก็คือ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ เป็น รถนอน รางนี้เสียนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ ทำลิงก์เกี่ยวกับเอ่อรถเกี่ยวกับแมปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอารถไฟวางไว้อย่างนี้แหละนะ แล้วก็ไอ้ไอ้รางเนี้ยรางข้างๆเลยรถจาก จี อี เอ เนี่ย ไม่ได้นะครับไอ้สีเหลืองส้มๆเนี่ยที่มีเทรลเลอร์เนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าเทรลเลอร์เป็นของฝรั่งเศสนะครับไม่ต้องแต่ไอเนี่ยคือ mod ผมมันไม่มีตู้เทรลเลอร์เว้ยแต่ mod คนอื่นมันมี อ่า ผมก็เลยต้องใช้ตู้นี้แทนนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ใต้ description นี่เดี๋ยวผมรีวิวหน่อยผมแก้บั๊กแล้ว คือบั๊กเนี้ย ตอนแรกอะ หัวรถจักรอะมันวิ่งไม่ได้เว้ย เออ เดี๋ยวตอนนี้ ทำอะได้แล้ว ส่วนอันนี้นะ มันมันมันไม่เปลี่ยนให้อะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ ทูนี้อยู่ใต้คลิป description ส่วนคลิปนี้ออกตอนเย็นนะครับ บาย ไปละ